สวัสดีค่ะ พบกับห้องสมุดประชาชนอำเภอกระสังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไปทำความรู้จักกัญชานะคะว่ามีผลต่ออสุจิจริงไหม แล้วก็มีผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ชายอย่างไร ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักไปพร้อมๆกัน อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากกัญชานะคะได้ถูกปลดล็อกนะคะ ก็กลายเป็นพืชที่สามารถใช้ได้ทั่วไปค่ะ และไม่ใช่ยาเสพติดนะคะ และยังทำให้คนที่ใช้กัญชานะคะ ใช้ได้อย่างเสรีมากขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การสูบกัญชาก็ทำให้เราติดได้ค่ะ และมีฤทธิ์ที่ไม่ธรรมดาด้วยนะคะ หากใช้ปริมาณที่มากเกินไปนะคะ ก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพค่ะ ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวด้วยนะคะ อีกทั้งนี้นะคะ อาจมีผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์ของเราด้วยค่ะสำหรับหนุ่มๆนะคะที่วางแผนจะมีครอบครัว และอยากทราบว่ากัญชานะคะมีผลต่ออสุจิจริงไหม วันนี้นะคะพี่กระปุก .com จะมาไขข้อข้องใจให้กับเราค่ะ ค่ะ กัญชานะคะจะมีผลต่ออสุจิจริงไหม แล้วก็จะทำให้เรามีลูกยากจริงหรือเปล่า อันนี้นะคะมีการวิจัยออกมาแล้วนะคะ จากประเทศเดนมาร์กค่ะ เมื่อปี 2015 นะคะ พบว่าการสูบกัญชาเป็นประจำนะคะ มากกว่าสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะคะ ก็จะทำให้จำนวนอสุจิของเรานะคะ ลดลงถึง 29% ค่ะ อีกทั้งหากใช้กัญชานะคะ ร่วมกับสารกดประสาทอื่นๆนะคะ จะทำให้จำนวนอสุจิของเรานะคะ ลดถึง 55% เลยค่ะ ที่น่าเป็นห่วงนะคะก็คือสารในกัญชานะคะ จะอยู่ในร่างกายเรานะคะ ต่อไปหลังจากที่เราสูบนานถึง 6-8 สัปดาห์ค่ะ และถึงแม้จะหยุดนะคะ ใช้กัญชาไปเกือบ 3 เดือนนะคะจำนวนอสุจิของเรานะคะ ก็ยังกลับมาเป็น ปกติ นั่นก็หมายความว่าฤทธิ์ของกัญชานะคะ ก็คงอยู่ในร่างกายของเรานะคะ นานกว่าที่เราคิดค่ะ นอกจากนี้ฤทธิ์ของกัญชานะคะ ก็ยังทำให้รูปร่างของอสุจินะคะ ไม่สมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ลดความเข้มข้นของอสุจิลง อีกทั้งนะคะยังค้นพบว่าการใช้กัญชานะคะ อาจจะลดความสามารถในการเคลื่อนไหวของเซลล์อสุจิค่ะ ลามไปถึงการทำให้สมรรถภาพทางเพศของเรานะคะ ลดน้อยลง ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการสืบพันธุ์ แล้วก็ทำให้มีลูกยากนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระดีๆจากพี่ .com ในวันนี้ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อืม